DKK เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่ผู้ขาย ติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง รายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ วันนี้ขอนำเสนอ บ้านพร้อมที่ดิน 100 ตารางวา โฉนดครุฑแดง พร้อมโอน ตัวบ้าน 195 ตารางเมตร มีเทอเรซขึ้นชมวิวเขา นั่งกินหมูกระทะ ตัวบ้านกว้างๆนะครับ พิกัดตำบลคลองม่วง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ใกล้อำเภอวังน้ำเขียว แหล่งโอโซนของโลก วิวเขาล้อมรอบนะครับ อากาศเย็นสบาย ภายในบ้านประกอบด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีห้องโถง ห้องรับแขก ห้องทานข้าว ห้องครัว ห้องเก็บของ บรรยากาศเงียบ บ้านหลังใหญ่ พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ มีเพื่อนบ้าน วิวเขาล้อมรอบ อากาศดีมากๆ การเดินทางสะดวกอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ เพื่อนบ้านก็เป็นกันเอง เพื่อประโยชน์ของท่าน ไปชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจ โทรคุยนัดหมายล่วงหน้าก่อนนะครับ ติดต่อที่เบอร์ 0984603479 บ้านสวยๆรอท่านอยู่นะครับ สนใจลงโฆษณาฟรี ทักแอดมินมาได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ สุดท้ายนี้ฝากพี่ๆกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ